นี้เราจะมารีวิว beybladex B X สิบสี่ คือฉลามเขียวหรือเขาเรียกว่าตัว Shark X ของเรานะครับ จะเป็นสายโจมตีคือสาย Attack นี่ครับสังเกตจะเป็นแง่งๆครับ เอาไว้งัดคู่ต่อสู้ แต่ข้อเสียมันก็มีเหมือนกัน คือจังหวะที่เราจะงัดคู่ต่อสู้ไปครับผม มันอาจจะโดนกดหัวได้ อันนี้คือต้องลุ้นแบบห้าสิบห้าสิบเลย แล้วเวลาเล่นในการ phase แรกนะครับ คือแบบเข้า Extreme Line อ่ะตีครั้งที่หนึ่งอ่ะมีโอกาสได้หวังผล ครั้งที่สองอ่ะ phase ที่สองได้หวังผล phase สามที่สามพอ phase ที่สี่เริ่มที่ห้าเนี่ยคือเริ่มแผ่วปลายครับ มันเริ่มแผ่วปลายทางแล้ว ก็มีโอกาสแพ้ไป stamina นะครับ แพ้ stamina ไป ถ้าเจอสายป้องกันก็วัดใจไปหน่อย สาย stamina ก็วัดใจเหมือนกัน สาย attack นี่คือแบบโบ๊ะบ้าโบ๊ะบ้าไม่ถึงประมาณหนึ่งถึงสองนาที เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ รูปลักษณะเบสมันจะเป็นแบบนี้เลย นี่แล้วของแท้นะครับ หมุดสี่จุดเหมือนกันนี่ฮะหมุดที่หนึ่งหมุดสองหมุดสามหมุดสี่อันนี้คือของแท้ ส่วนถ้าเป็น ratchet ต้นฉบับมันนะครับ จะเป็น ratchet สามหกศูนย์แต่อันเนี้ยเป็นสามแปดศูนย์ที่ผมเอามาใช้ combo เอา ratchet มันจะสูงขึ้นหน่อย เนี่ยสามแฉกปึ๊บปึ๊บให้ดูตรงนี้เลย ตรงขีดขีด มันจะขีดเล็กๆหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสามแปดศูนย์มันจะเพิ่มให้แบบมีโอกาสตีแรงขึ้น แต่แลกกับที่มันอาจจะหมุนไม่ค่อยนาน ส่วนบิดนะครับ บิดของแท้ครับนี่ครับ ตรงเนี้ยเห็นน็อตเนี่ยน็อตจะเป็นทรงแบบนี้เลยเป็นแป้นไม่เป็นแฉกนะ ถ้าต้นฉบับของมันคือจากกล่องจริง ๆ เลยจะเป็นบิด low flat คล้ายๆแบบนี้ เป็นเฟืองแล้วก็เฟืองนี้ประมาณนี้ เอาไว้เข้า Extreme Line แล้วตีหนักตีแรงตีแน่น ส่วนอันเนี้ยจะเป็นบิดบิด flat point คือสายตีสาย attack อะครับเอาไว้เจอตัวที่แบบสาย stamina อ่ะพวกหมุนนานอย่างเงี้ย แล้วก็ attack มาวัดใจกัน พอประกอบได้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ทดสอบดูครับพอหมุนปุ๊บมันก็จะตั้งเนี่ยครับประมาณนี้เป็นสาย attack ที่ควรมีติด deck ไว้ระดับระดับ X ต้นๆเลยก็ว่าได้นะครับ เรื่องราวดีๆเยอะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนะครับ